สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว ได้ปลานิลมาเลยจะมาชวนเข้าครัวทำพล่าปลานิลทานกัน จะพร่าใส่หอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูดซอย ซอยฝอยๆ แล้วก็จะหันมาหั่นปลา ปลานิลก็ให้แล่เอาแต่เนื้อ แล้วก็หั่นครึ่งแบบนี้ จากนั้นก็หั่นปลานิลเป็นชิ้นๆ หั่นเป็นชิ้นๆพอคำแบบนี้ เวลาเรานำปลาไปทอด ปลาจะได้ออกมาสวยๆ นี่ค่ะ พอแล่ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมเครื่อง เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาลงมือทำพล่าปลานิลทานกันเลย ก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะกันก่อน เทน้ำมันสำหรับทอดลงไป จากนั้นก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไป แล้วก็คนแป้งทอดกรอบให้แตกตัวออกจากกันเลย คนแบบนี้เลยค่ะ พอแป้งทอดกรอบกับน้ำมันแตกตัวเข้ากันดีแล้ว ก็ให้ใส่ปลานิลที่แล่เตรียมไว้ ใส่ลงไปทอดเลย ทำวิธีนี้เวลาทอดปลาออกมา ปลาจะมีสีสวย พอใส่ปลาลงไปแล้ว ก็รอให้เขาเซ็ตตัวสักพัก แล้วก็ค่อยๆคน ค่อยๆเขี่ย เวลาคนก็ให้ระวังปลาจะเละ นี่ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง หมั่นคนเป็นพักๆ ให้ปลาเหลืองทั่วๆกัน เวลาทอดก็ให้ใช้ไฟกลาง ค่อนแรง อย่าใช้ไฟอ่อนเกิน ไม่งั้นเดี๋ยวปลาจะอมน้ำมัน นี่ค่ะ ปลานิลก็ทอดมาได้ที่แล้ว สีเหลืองสวยแล้ว ก็ให้ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อน พอทอดปลาเรียบร้อยแล้ว ก็จะหันมาทำพล่าปลานิลกันเลย ก่อนอื่นก็จะใส่พริกเผาลงไปเลย ใส่พริกเผาลงไปก็จะทำให้พล่าปลานิลมีสีสวย มีความกลมกล่อมขึ้น ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเพิ่มความหวาน แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเพิ่มความหอมนิดนึง ใส่ผงปรุงรสลงไป แล้วก็ใส่ผงอร่อยลงไปเพิ่มความนัว บีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยว ความหอมของมะนาว ใครชอบรสชาติอะไรก็สามารถเติมเข้าไปได้ แล้วก็คนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลย คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย พอคนจนเครื่องปรุงเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้ว ประมาณนี้ก็ได้แล้ว แค่นี้ก็ได้แล้ว ก็ให้ใส่ปลานิลที่ทอดกรอบเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยหอมแดงซอย ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ตะไคร้ซอยลงไปเพิ่มความหอม ใส่พริกจินดาเขียวแดงลงไป เพิ่มความเผ็ดจัดจ้าน ใส่ใบมะกรูดซอยลงไป แล้วก็เพิ่มความหอมอีกนิด ใส่ใบสะระแหน่ลงไป คนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ให้ส่วนผสม น้ำปรุง ให้เกาะบนตัวปลานิลทั่วๆ ค่อยๆตะล่อมค่อยๆคนไป นี่ค่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้ว พล่าปลานิลก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ แต่งหน้าด้วยใบสะระแหน่อีกนิดนึง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พล่าปลานิลน่ากินมากๆ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ นี่ค่ะ ตักเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย เครื่องสมุนไพรแน่นๆ เดี๋ยวมาชิมกันก่อน อือหือ เนื้อปลาคลุกเคล้ากับเครื่องปรุง มีความหอมของพริกเผา เปรี้ยว เค็ม หวาน มีครบรสชาติเลย กัดโดนเครื่องสมุนไพร หอมอร่อยเข้ากันมากๆ ลองไปทำทานกันดู พล่าปลานิล ใครจะทานกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อย หรือใครจะทานเป็นกับแกล้ม ก็อร่อยแซ่บมากๆ เข้ากันมากๆเลย สำหรับวันนี้จุดเตาต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันต่อไป แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณ สวัสดีค่ะ